ใครที่บอกว่าอยากหาเมนูที่ทำง่าย หาวัตถุดิบง่ายก็ต้องเมนูนี้เลยค่ะ คะน้าปลากระป๋อง ผัดเข้ากันรสชาติอร่อย ปลากระป๋องเนื้อแน่นๆ ได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆสักจานยิ่งดีเลยค่ะ ใครอยากลองทำตามก็รีบจดสูตรตามเจ๊เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกเทน้ำมันลงไปตามด้วยกระเทียมสับ พริกแดงจินดา ผัดได้เลยนะคะ ผัดที่ส่งกลิ่นหอม ต่อด้วยคะน้าที่ล้างทำความสะอาดแล้วผัดต่อให้เข้ากันดีค่ะ ผัดจนทุกอย่างเนี่ยเข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสต่อด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ปลากระป๋องใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดต่อจนเข้ากันดีกลิ่นตอนนี้คือหอมน่าทานมาก ผัดจนเข้ากันแล้วก็นำไปเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูคะน้าปลากระป๋อง เมนูทำง่ายทำทานกี่ครั้งก็อร่อย วัตถุดิบหาง่าย แถมช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านเมนูแบบนี้ละค่ะเหมาะมาก
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ